นี่คือคิวยืดผมของลุงในวันนี้ค่ะ ผมน้องเป็นผมเส้นใหญ่และชี้ฟูนะคะ หลังจากเช็คสภาพผมเสร็จแล้วลุงก็จะพาน้องนะคะ ไปล้างผมที่เตียงสระค่ะ ด้วยแชมพูที่เหมาะกับสภาพผมของน้องนะคะ และลุงก็จะหมักทรีทเมนต์บำรุงผมให้น้องประมาณ 10-15 นาทีนะคะ หลังจากที่สระผมเสร็จนะคะ ลุงก็นำลูกค้านะคะ มาไดร์ผมนะคะ และแบ่งช่อผมเตรียมลงน้ำยายืดเลยนะคะ การลงน้ำยายืดนะคะ ควรลงน้ำยาห่างจากโคนประมาณ 1 เซนนะคะ เพื่อที่จะไม่เสี่ยงต่อการหักและขาดร่วงของเส้นผมได้ค่ะ พอลงน้ำยาเสร็จทั้งศีรษะนะคะ ให้ทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีนะคะ ค่อยเช็คสภาพผมนะคะ พอเช็คความยืดหยุ่นได้นะคะ ค่อยพาน้องไปล้างผมที่เตียงสระอีกรอบหนึ่งนะคะ หมักด้วยทรีทเมนต์ 10 นาทีนะคะ แล้วมาเป่าไดร์หนีบผมอีกหนึ่งรอบนะคะ ก่อนที่จะหนีบผมลุงก็จะใส่ตัวป้องกันความร้อนให้น้องก่อนทุกครั้งเลยนะคะ ฉีดบริเวณเส้นผมนะคะ ก่อนที่จะหนีบผมให้ลูกค้านะคะ พอหนีบผมเสร็จนะคะ ทิ้งเวลาให้ผมลูกค้าเย็นสักพักนะคะ แล้วค่อยลงครีมโกกยืดให้ลูกค้าอีกหนึ่งรอบค่ะ ลุงจะทิ้งน้ำยาโกกไว้ประมาณ 20 นาทีนะคะ พอได้เวลาค่อยพาลูกค้าไปล้างผมและหมักทรีทเมนต์ทิ้งไว้อีก 15 นาทีอีกหนึ่งรอบนะคะ และมาดูผมลูกค้านะคะ หลังจากทำการยืดเสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณลูกค้าที่มาทำผมร้านลุงนะคะ